สวัสดีจ้ามิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะคะวันนี้จะทำขาตัวนี้ให้เหลือ7 นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ผ่าข้างนิดนึง ขาตัวนี้นะคะมันใหญ่ วัดแล้วได้ทั้งหมดเลยนะ11 นิ้วนะคะ11 นิ้ว 11 นิ้วนะคะถ้ามันใหญ่เยอะขนาดนี้เนี่ยเราก็ ช่างซ่อมผ้าก็จะทำขาในก่อนนะคะจะเข้าทั้งสองข้างขานอกแล้วก็ขาในนะคะแล้วก็จะทำขาในก่อนแล้วก็จะขีดขาในเนี่ย เข้าไปนะคะเข้าไป นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง แล้วเราก็เย็บขาในเนี่ยที่เรา ขีดไว้แล้วเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อย ไปหาขานอกเนาะเพราะว่ามันมีไอ้อะไรอะความใหญ่เนี่ยความใหญ่กว่ากันเนี่ยมันมีแบบล้ำกันอะ เราก็เลยต้องทำทีละข้างนะคะถ้าจะให้ไป เช็คพร้อมกันแล้วก็หักออกเนี่ยมันจะยากนะคะก็จะทำวิธีนี้ พอเราขีดได้แล้วเราก็มาเย็บขาในก่อนนะ ก็ไล่จากประมาณต้นขานะคะจากประมาณต้นขาลงมา เย็บสองข้างให้เหมือนกันนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็ตัดออกเลย พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหาความกว้างนะคะ อีกข้างหนึ่ง พอเราเย็บข้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นตะเข็บใต้ขาตรงนี้เป็นตะเข็บข้างนะคะเราก็จับตะเข็บข้างนะคะยกขึ้นแบบนี้ สลัดสลัดแบบนี้นะคะให้ส่วนที่ล้ำเนี่ยเขามาทางตะเข็บใต้ขาที่เราเย็บแล้วนะคะ แล้วเราก็วัด จากไอ้ส่วนที่เป็น ตะเข็บที่ล้ำเนี่ยที่เป็นสันทบเนี่ยนะคะเข้ามา ให้ได้ความกว้าง7 นิ้วครึ่งนะคะเนี่ย วัดให้ได้7 นิ้วครึ่งตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถ้าตรงนี้มันเข้าเยอะไปเราสามารถที่จะเก็บตรงนี้เข้าอีกได้นะคะแล้วค่อยมาเก็บข้างนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีลงไปนะคะประมาณสะโพกนะคะตีตรงลงมาเลย ขีดแบบนี้นะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกันแล้วก็ไปเย็บนะคะ หาได้แล้วเราก็เอามาเย็บเลยนะคะ จากประมาณสะโพก จากตรงรอยพับเราจะวัดขึ้นไปสูงประมาณ2นิ้วนะคะเราจะผ่าแค่2นิ้วเราก็ติ๊กไว้แล้วเราก็เย็บลงมาแล้วเราก็ย้ำนะคะ เย็บสองข้างให้เหมือนกันนะคะเย็บสองข้างให้เหมือนกัน แล้วเราก็เอาไปโค้ง เย็บสองข้างเสร็จแล้วเราก็ ผ่าเจียนนะคะเจียนให้ข้างล่างเนี่ยเหลือใหญ่นะคะเพราะว่าเราผ่าปลายขานะคะก็เหลือใหญ่หน่อยเราก็หักมุมแบบนี้นะ จะเจียนออกไปเลยนะคะเหลือสักครึ่งนิ้ว ตะเข็บนะ พอเราเจียนเสร็จแล้วนะคะตรงเนี้ย เราก็เอาไปโค้งนะคะ เอาไปโค้งเราก็โค้งชิ้นนี้ลงมาก่อนชิ้นนี้ลงมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆโค้งชิ้นตะเข็บข้างนะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกัน ไปโค้งมาแล้วนะคะอันนี้ตรงรอยผ่านะคะเราก็จะหักแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับออกมาเช็คดูว่าสองข้างอ่ะ ความใหญ่ของขาที่เราเย็บเข้าอ่ะมันเท่ากันไหม เพราะว่าถ้าเราพับเย็บปลายขาไปแล้วเนี่ย แล้วมันใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะแก้ไขยากนะคะ วิธีการเช็คปลายขานะคะก็คือจับนะคะ จับสันข้างหน้าตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเป้าอันนี้เป้าหน้านะคะพับแบบนี้นะคะให้ข้างหลังเป็นแบบนี้ เนี่ย เราก็ไล่มานะคะไล่มาไล่ความใหญ่ของขาแบนะคะดึงตะเข็บออกตะเข็บขาดึงออกนะคะดึงออกให้หมด สองชิ้นล่างบนนะคะให้เขาเท่ากันนะคะ เช็คปลายขาอีกครั้งหนึ่งว่ามันได้7 นิ้วครึ่งไหมนะคะ ถ้ามันได้แล้วเราก็ โอเคนะคะ โอเค เตรียมทำการขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปจะพับเย็บปลายขาก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาพับตรงนี้นะคะ จะพับเย็บปลายขาก่อน แต่ปลายขาตัวเนี้ยมันยืดนะคะ มันยืดเดี๋ยวเราไปรีดกาวใส่นะคะ วิธีการแก้ไขไม่ให้ปลายขามัน ยืดออกนะคะ เนี่ยรีดกาวใส่ตรงนี้นะคะ เป็นกาวเยลซี่นะคะ รีดมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็เอาไปพับเย็บ ชายเหมือนเดิม พับเย็บชายปกติ เท่าเส้นเดิมเขา ที่เราเลาะออกนะคะ รีดกาวกันผ้ายืดแล้วปลายขามันบานเฉยๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็พับเย็บปกติ เย็บพับปลายขาเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนกาวที่เรารีดมันก็จะไม่ได้แลบออกมาให้เห็นนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาผ่านะคะ ผ่าข้าง ผ่านะคะ ผ่าเราก็จับ ตะเข็บแบะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยตะเข็บที่เราเผื่อไว้เนี่ยแบะแบบนี้เลย หรือเราจะพับหนึ่งครั้งก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเราผ่าข้างเสื้อโปโลนะคะ เนี่ย หรือจะพับแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เย็บนะ ตัวนี้พับกันแล้วกันนะคะ แต่การพับอ่ะมันจะหนา มันจะทำให้ขากางเกงหนา แต่ถ้าเรา แบบเย็บแบบแบบนั้นอ่ะมันจะบางนะคะ เสื้อโปโลก็ทำแบบนี้นะ พอถึงเลยรอยผ่านะ แล้วก็ปักเข็มไว้นะคะ แล้วเราก็หมุนเลยนะ หมุน แล้วก็พับอีกข้างนึง เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เย็บตัดมุมตัดฉากมาเลย ปักเข็มไว้แล้วก็หมุนนะคะ ก็จะได้ปลายขาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ปลายขาแบบนี้ เขาจะอยากได้ปลายขาทำไมเดี๋ยวลองกลับไปดูก่อนนะว่าสวยไหมกลับออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทำสองข้างให้เหมือนกันเย็บสองข้างเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเช็คดูนะคะความเรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างนี้ก็จะได้แบบนี้นะ เนี่ย เก็บขาเข้า เก็บปลายขาเข้า7 นิ้วให้เหลือ7 นิ้วครึ่ง อันนี้ก็จะเกินไปอีกนะคะเกินไปเป็น7 นิ้ว 3 กระเบียดแล้วเลยเนี่ย ขนาดเมื่อกี้เราเช็คว่า7 นิ้วครึ่งแล้วนะยังได้เป็น7เพิ่มมาอีกกระเบียดหนึ่งนะคะ7 นิ้ว 3 กระเบียด ก็ไม่ต้องเลาะแล้วแหละนะ เพราะว่ามันมีรอยฉีกไงมันก็จะทำให้กว้างออกได้นะคะก็มีเท่านี้นะคะวิธีการทำขาให้เล็กแล้วก็ผ่าข้าง ก็มีเท่านี้แหละจ้าไปแล้วจ้า